ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ 39 ชุมพรมารอดูกันนะครับว่าในทริปนี้เราจะได้เจอที่เที่ยวสวยๆ unseen อะไรบ้าง จะได้นอนที่นอนตรงไหนฟินๆและจะได้มีเรื่องราวอะไรมันๆสนุกในระหว่างการเดินทาง ไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปลุย โอเค ขึ้นมารถ วัยรุ่นพกหมวกมาเองอ่ะคิดดูดิ ขึ้นรถไฟมาด้วยก็สวัสดีนะวันที่ 201 แล้วนะของการเดินทางในทริปนี้ เรามีคนมาแจม เย่นะตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองชุมพรนะครับทุกคนวันนี้ก็จะเป็นวันชิวๆนะครับก็ หวานใจเรามาเที่ยวก็เป็นชิวๆบ้างนะปกติเราก็จะพาลุยพาอะไรตลอดนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ไม่ค่อยมีสาระอะไรทุกคนถ้าหากอยากจะดูความเมามันเนี่ยทริปนี้ไม่มีนะข้ามไปไว้ดู EP หน้าก็ได้ส่วนวันนี้นะครับก็ถือว่าพาหวานใจเที่ยวพักผ่อนนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็มาดูกันว่าที่เที่ยวนะครับในโซนอำเภอเมืองชุมพรเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวหนูจะมาอยู่กับลุงกี่วัน
4-5 วัน
เอา4 วันพออย่าอยู่เยอะเดี๋ยวลุงจะไปลุยต่อ หนูอยู่ลุงลุยมากไม่ได้เอ็นดูเดี๋ยวโดนกินหัวกัน ไปฮะทุกคนไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจุดแรกนะครับที่เราจะพาหวานใจไปไหนบ้างครับในเมืองชุมพรนี้ลุย อ้าวอะไรหาวแล้วเหรอ ทั้งหิวทั้งหาวนี่เพิ่ง 11 โมงนะ ถึงแล้วนี่โอ้ยบรรยากาศร้านดี จอดตรงไหนเนี่ย นี่จอดตรงนี้น่าจะได้อยู่ โอ้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับทุกคนและขนมจีนคือเป็นอะไรที่ขาดปลาร้าไม่ได้นี่ขนาดเพิ่งมาวันแรกนะ
อร่อย
<laughs> อยากกินส้มตำทุกคนแล้วเนี่ยจะไปเที่ยวต่างประเทศยาวๆได้ไงฮะคือชีวิตขาดปลาร้าไม่ได้นะ
หนู ไม่เป็นไรหนูไม่ไปแล้วหนูอยู่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่บ้านก็ได้
คือชีวิตขาดปลาร้าไม่ได้นะ <laughs> เนี่ยคิดดูแล้วกันมาถึงชุมพรแดนปากใต้
เนี่ยหนูสละให้ลุงไปเดินทางแล้วหนูอยู่บ้าน
<laughs> ฉะนั้นทุกคนอย่าหาว่าผมทิ้งขนมจีนนะนางคือที่ไหนไม่มีปลาร้าคือนางไม่ไปอ่ะ <laughs> มาถึงเมืองชุมพรเมืองใต้แทนที่จะกินข้าวแกงใต้แทนที่จะแบบไปกินอาหารซีฟู้ด <laughs> มากินส้มตำ <laughs> แต่ร้านนี้ดังใน TikTok นะทุกคนเรา search มาอยู่อันดับแรกเลยเราก็เลยมาชื่อว่าร้านแซ่บเสด็จนะครับอำเภอเมือง ตามนั้นฮะไปกินข้าวก่อนไปเติมพลังแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวไปลุยกันต่อ <laughs> เดินเชิญนะฮะอันนี้ กระเป๋าสีจัดจ้านเลยนะ เสื้อก็ม่วงโอ้ยร้านบรรยากาศดีไปหาศาลาโอ้ยลมเย็นดีด้วย เอ้ยร้านบรรยากาศดีอะคุณอยู่ใจกลางเมืองเลยเนี่ย นี่บรรยากาศดีมากทุกคน อ่ะสั่งไปอยากกินอะไรสั่งไป ที่แน่ๆคือ
สั่งไม่เกรงใจแล้วนะเดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
เอ้ยอย่าไอ้อย่าอันไหนคอหมูย่างเลยมา
อะไรข้าวหมูย่างอะไรส้มต
ก็คอหมูย่างไงลุงสายมู โอ้ ตอนนี้คือตาบวมเมื่อวานเลือดกำเดาออกวันนี้คือตาบวม
ำไม่เห็นบอกหนู
ไม่บอกไงกลัวแฟนเป็นห่วงมีเมนูหลากหลายตับโอ้
โอ้ยน้ำลายหนูไหล
น้ำลายเอ็นดู ทำน้ำลายลุงไหลไปด้วยดู
เกาเหลากุ้งสด
เอ็นดู
เกาเหลากุ้งสดปูม้า
นี่แหละนี่ระวังท้องเสียด้วยนะเราท้องไส้ไม่ค่อยดีอยู่เนี่ย
ใช่ด้วย ไม่เป็นไรหรอกค่อยกินยาว
นะ โอ้โหอยู่ไทยแล้วนะไม่ได้อยู่มาเล อิ่มพร้อมลุยยังนางหนู <laughs> ไปตาเปลือ
หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
โอ้โหไม่ต้องเที่ยวไปกลับที่พักนอนมากินเที่ยววันหนึ่งสักที่ก็พอเนาะใช่จริงๆการเที่ยวจริงๆมันต้องเป็นแบบนั้นนะ
ใช่
แต่ไม่ได้เราเที่ยวเชิงสำรวจมันต้องไปอีกหลายแห่ง เวลามีจำกัด ไปฮะทุกคน อ่ะจากนี้ไปเดี๋ยวพาไปจุดชมวิวสวยๆ นางหนู
จ๋า
เราจะขึ้นเขาไปจุดชมวิว
มันขึ้นไหวใช่ไหม
ช่วงเวลาแห่งการตื่นเต้นขณะเดินเขา อะไรก็มาเหรอ เอาไปขึ้นเขาจุดชมวิว นี่ดูความชันดูความชัน ดูความชันนางหนู ดูความชันดูความชัน นางหนูถือ โชว์ความชันหน่อยแล้ว ได้อยู่ได้อยู่นี่คือจุดเริ่มต้น จำไว้ว่านี่คือจุดเริ่มต้น
ให้หนูเดินบอกได้นะ
จุดเริ่มต้นเอามา และนี่คือ ของจริง
โอ้โห
นี่
ให้หนูเดินไหม
ของจริง ของจริงอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเดินหรอกเดี๋ยวลุ้นดูหนูค่อยโดดลงแล้วกันนี่ทุกคน
วินมันโดดไม่ได้มันติดปิ๊บ
ช่วงแรกนี่ถือว่าชันพอสมควรแล้วนะแต่เนี่ยช่วงที่2นี่ถือว่าชันมากอ่ะมาลุ้นกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีจุดตั้งหลักตรงนู้นเดี๋ยวเราไปตั้งหลักตรงนู้นอ่ะมาลุ้นกันดูว่าจะ <laughs> หนมจีจะโดดต้องโดดลงหรือเปล่า
มันโดดไม่ได้มันติดปิ๊บ
ติดปิ๊บด้วยโดดไหมอ่ะไม่เป็นไรว่ากัน ไม่เป็นไรอยู่กับบอลพาเที่ยวมันต้องกล้าได้กล้าเสีย <laughs> ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ใช้เกียร์ตามไป1 2 3ไหวไหวไหว ไหวไหวค่อยๆไต่ขึ้นไป ไหวไหวได้อยู่ได้อยู่ ยังมีแรง ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอ้ยจับแน่นเลยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยได้ดู มาถึงแล้วและนี่คือ จุดชมวิวเขามัสซีสวยไหม
ใจหายใจคว่ำ
เป็นไงภาพเลย ชันนะมันไต่ยาวๆไงแต่โอเคไหวอยู่อ่ะนี่ฮะทุกคนคือจุดชมวิวเขามัสซีนะแล้วก็สามารถเห็นวิวแบบแทบจะ360องศาเลยทุกคนแล้วตรงนั้นมีระเบียงชมวิวที่สวยงามอ่ะเดี๋ยวยังไงขอถ่ายรูปนะฮะให้หวานใจก่อนเก็บบรรยากาศนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยร้านคาเฟ่ตรงเนี้ยลงไปยืนนะแค่นางหนูตรงเนี้ยถ่ายสวยมากเลยเห็นวิวชายหาด สวยไหม
ต้องดูตอนเย็นๆไม่ลุงบอกว่าอีก3ที่ที่เราจะต้องไป
อะไรจะอยู่ถึงเย็นเลยเหรอ ใช่ไงแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาตรงนี้ก็ได้ถ้าหากจะมาเก็บแสงเย็นตรงนี้นะแต่พระอาทิตย์ตกมันตกฝั่งนู้น
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว FC อ่ะ
ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะตามนั้นทุกคนเดี๋ยว เอาบรรยากาศสวยๆบนนี้มาให้ดูเดี๋ยวเราขอไปชิลก่อน <laughs> ตื่นเต้นนะ
อุ๊ย
เป็นไงบรรยากาศดีไหม นั่งตากแอร์กันเพลินเลยนะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วนะคือวิวที่นี่สวยมากครับทุกคนแล้วก็มีร้านกาแฟอยู่2ร้านเลยนะฝั่งโน้นนะฮะก็จะเป็นร้านกาแฟที่จะเห็นอ่าวชุมพรนะฮะเป็นปากแม่น้ำนะครับที่มีเรือออกไปนะฮะเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะฮะส่วนฝั่งนี้ก็จะมีร้านกาแฟอีกจุดหนึ่งที่จะเห็นอ่าวของหาดซารีนะครับอ่าวเนี่ยเวิ้งว้างกว้างไกลเลยนะฮะแล้วก็จะเห็นหมู่เกาะน้อยใหญ่นะแล้วด้านบนนี้ก็มีจุดถ่ายรูปเยอะทุกคนใช้เวลากันชิลเพลินมากนะมีนานาศาลาคล้ายแบบจีนๆแบบนี้ด้วยฮะก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะเช็คอินที่แนะนำนะครับถ้ามาชุมพรก็ให้มาตรงนี้ได้เลยนะครับขึ้นง่ายนะฮะอาจจะชันนิดนึงนะครับก็ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ15 กิโลแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราลงไปถ่ายชายหาดด้านล่าง ไปฮะไปนางหนูลงเขาลุงซิ่งเลยนะอ๋อ โอ้ย ลงเขาลงเขา ชิลจังเลยอ่ะวันเนี้ย <laughs> แฟนมาแล้วเที่ยวสบาย
ใช่
<laughs> ไม่ต้องเร่งรีบว้ายสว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 ยไอ้ที่หนึ่งให้คนดูวิวด้วย
ว้าว
โน่นโน่นโน่นยังมีข้างล่าง ว้าว ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลกรมหลวงชุมพรนะก็อยู่ตรงปากอ่าวนะฮะปากน้ำชุมพรนี่แหละครับผมไม่ได้ไกลจากจุดชมวิวเขามัสซีนะซึ่งตรงจุดนี้นะครับแนะนำว่าถ้าหากใครมาเที่ยวเมืองชุมพรก็ควรจะมาตรงจุดนี้ ซึ่งด้านหลังของบอลนะก็จะเป็นศาลของเสด็จเตียนะครับหรือว่ากรมหลวงชุมพรหนูรู้ไหมว่าตรงนี้เป็นที่สิ้นพระชนของกรมหลวงชุมพรเสด็จเตี่ยที่หลายคนให้ความเคารพนับถือ
อืม
เป็นจอมทัพไทยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่เกี่ยวกับทางเรือที่มีทั้งศาลทั้งอนุสาวรีย์ของท่านทั้งหมด 217 แห่งนะทุกคนดูดีมีความรู้นะ
อ่านมา
อ่านมาเพิ่งอ่านมาเมื่อกี้แล้วทุกคนคิดดูฮะ217 แห่งนะคนส่วนใหญ่จะนิยมมาที่นี่ฮะมากที่สุดเพราะว่าตรงนี้ฮะเป็นสถานที่สุดท้ายนะครับที่เสด็จเตี่ยนะฮะสิ้นพระชนนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของศาลหลักเมืองนะครับที่ทั้งเก่าทั้งใหม่นะที่อยู่บนเนินเขาเนี่ยใกล้ๆกับองค์ศาลของเสด็จเตี่ยนะครับด้านในก็จะมีองค์ พระจำลองพระบรมรูปฉายาลักษณ์นะฮะรูปปั้นเท่าตัวจริงนะครับแล้วก็มีพระฉายาลักษณ์ของเสด็จเตี่ยอยู่ด้านในนะแต่เข้าไม่ได้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรือตอร์ปิโดนะฮะเรือรบหลวงนะครับหมายเลข7ชื่อเรือรบหลวงนี่ก็คือเรือรบหลวงชุมพรนะครับก็จะสอดคล้องกับชื่อจังหวัดชุมพรด้วยแล้วก็สอดคล้องกับชื่อสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็คือเสด็จเตี่ยด้วยนะฮะหลังจากปลดประจำการเขาก็เลยเอามาไว้ตรงนี้นะครับให้อยู่ชิดติดกับทะเลนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับหอคอยในหลาย ๆ ที่นะโดยเฉพาะที่ชุมพรเนี่ยแทบทุกจังหวัดนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ติดทะเลเนี่ยก็จะมีศาลของเสด็จเตี่ยนะฮะให้ผู้คนได้เข้าไปกราบไหว้สักการะซึ่งจุดนี้ฮะนอกเหนือจากมาไหว้ศาลกรมหลวงชุมพรนะฮะเรายังสามารถดื่มด่ำธรรมชาติได้นะครับกับหาดทรายรีเป็นหาดทรายที่ชื่อดังของจังหวัดชุมพรแต่ว่าด้วยธรรมชาติกัดเซาะก็ทรายก็เริ่มร่อยหรอหายไปบ้างนะตอนนี้ก็ทำเขื่อนแต่ว่าก็สามารถมานั่งเล่นรับลมชมวิวทะเลชมเกาะได้อันนั้นไม่แน่ใจว่าจะเป็นเกาะมาตาเกาะกุลาเกาะอะไรของหมู่เกาะชุมพรนะครับก็มีตรงนั้นเหมือนกันนะสามารถนั่งเรือไปเที่ยวได้แต่ว่ามีข่าวร้ายนางหนู
ทำไมอ่ะ
จริงๆอ่ะที่ลุงชวนหนูมาเพราะว่าจะมาดำน้ำดูปะการัง
ใช่หนูมาก็เพราะว่า <laughs> อยากดำน้ำดูปะการัง
เตรียมชุดมาเรียบร้อยแล้วแล้วเมื่อกี้เขามีประกาศของกรมอุตุว่าไงนะ
อ่าพายุเข้า
พายุเข้าน่าเอ็นดูมาก ทุกคนมีพายุเข้านะเราติดต่อบริษัททัวร์อะไรเรียบร้อยแล้วจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะจองทัวร์ 5,000 บาทเลยนะสำหรับการเหมาเรือนะครับจริงๆเหมาเรือมันแพงกว่านั้นแต่ว่าบริษัททัวร์เขาก็อนุเคราะห์ให้นะครับเขาก็ลดให้เพราะว่าเขาก็อยากให้เรือเขาได้ออกนะฮะได้ออกทะเลเหมือนกันแต่ว่า มีกรมอุตุนะฮะแจ้งมานะครับวันที่15 16 17เนี่ยก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะพายุลมแรงนะครับก็เลย น่าจะต้อง cancel นั่นแหละฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันอีก ส่วนวันนี้ก็ไปไหนไม่ได้เราก็นั่งดื่มด่ำบรรยากาศรับลมเย็นๆแถวนี้แล้วกัน
ใช่บ๊ายบายแล้วไปกินหมูกระทะเดี๋ยวจะกินเผื่อนะคะทุกคน
ไอ้ยาจริงๆอ่ะคือแทบไม่มีอะไรเลยทุกคนวันนี้ก็แค่แบบมาให้ดูชีวิตของเราสองคนนะว่าไปไหนทำอะไรบ้างวันนี้คือเอื่อยเอื่อยมากๆหลังจากที่บอลตะลุยนะฮะเช้ายันค่ำเช้ายันค่ำ
ใช่ หลังจากที่ลุงใช้ ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเวลาหนูมาก็ต้องพักผ่อน
อ๋ออันนี้คือเขามาแจมนะเขามาเราก็ตั้งใจให้เขาได้ชิวๆนะถ้าเราพาเขาไปเที่ยวใน feel เราเนี่ยจะโหดกว่านี้ตามนี้แล้วกันฮะทุกคนราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เราจะไปนอนริมชายหาดสวยๆอีกหนึ่งแห่งนะครับของจังหวัดชุมพรห่างตัวเมืองเนี่ยแค่17 กิโลเมตรเท่านั้นเองมาดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินนอนที่ไหนนะครับส่วนวันนี้บ๊ายบายฮะคุณนายราตรีสวัสดิ์ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ หาดทุ่งวัวแล่นนะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่พักส่วนใหญ่เต็ม นะแต่ว่าก็ยังพอมีที่ว่างอยู่นะฮะตรงนี้เราก็มาจองไว้แล้ว นะฮะชื่ออะไรไม่รู้แต่อยู่สุดหาดเลยอยู่ใกล้วัด นี่ฮะทุกคนห้องคืนละ 1,500ประมาณนี้นะ ก็ อยู่ใกล้ชายหาดทุ่งวัวแล่นนะฮะก็เป็นหาดทรายขาวนะครับมีร้านอาหาร มีที่พักแล้วก็ อยากจะบอกว่าการเที่ยวใช่ไหมบางทีมันก็ต้องมีแบบลุยๆนะ แต่ว่า ถ้าเที่ยวจริงๆแบบรีแลกซ์พักผ่อนเนี่ยก็คือเที่ยววันละแห่งแล้วก็อยู่ที่พัก แล้วก็นั่งเล่นนะฮะหาเครื่องดื่มกินตอนเย็นก็ กินอาหารนะครับอร่อยๆนะ ซึ่งก็เมื่อวานกับวันนี้ก็ feel นี่แหละฮะเอาเป็นว่า ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปชายหาด เดี๋ยวพาหวานใจถ่ายรูปชายหาดนู่นนี่นั่นนะฮะตอนนี้ก็เพิ่งจะบ่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปไหนละชิลนี่ฮะก็คือการเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ปกติถ้าหากเป็นเที่ยว ที่แบบ เราสไตล์บอลหรือว่าอะไรยังไงอันนั้นก็อีกโหมดหนึ่ง ก็เอาเป็นว่าวันที่1 201กับ202ก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นวิถีชีวิตของคนทั่วไปนะครับเดินทางเปลี่ยนที่พักนะฮะพักผ่อนชิล
พักผ่อนชิล
แล้วก็
สบาย
ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้แฟนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เราจะเข้าสู่โหมดของการเที่ยวอำเภอประทิวซึ่งอันนี้ฮะเป็นอำเภอประทิวละอยู่ทางใต้
เอ้าทำไมมัน
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไล่ขึ้นไปเลาะชายหาดขึ้นไปเรื่อยๆทางประทิวตอนเหนือนะครับสุดเขตจังหวัดชุมพรติดประจวบคีรีขันธ์มาดูกันว่า ประทิวมีอะไรบ้างแต่วันนี้ขอพักผ่อนก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วน้องๆบ๊ายบาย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 